สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เรามาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยเพื่อสัปดาห์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าครับจับตาการกลับมาของร่องมรสุมหรือร่องฝนที่จะปรากฏตัวพาดผ่านอยู่ในบริเวณภาคเหนือภาคอีสานสปปลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนามครับขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยก็จะเข้ารอบของการมีกำลังที่แรงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทำให้ทั่วไทยและสปปลาว เอฟ ซี แฟนคลับของผมครับจะค่อยๆมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ยังคงเป็นฝนในลักษณะของการมีเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่นะครับแต่ก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นในภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ได้เน้นๆจะเจอฝนที่เพิ่มขึ้นกันนี้ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางครับโดยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมพฤหัสบดีที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ การมีฝนที่เพิ่มขึ้นนี้จะมีได้ยาวถึง เก้า กรกฎาคมเลยนะครับในภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้เลยครับผู้ชมจึงต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับส่วนช่วงวันที่ สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปก็ระวังครับจะเข้ารอบฝนจะลดลงอีกแล้วแสดงถึงการที่มีฝนยังตกไม่สม่ำเสมอนะครับขอให้วางแผนการบริหารน้ำของท่านด้วยนะครับ แม้เรื่องของคลื่นลมทะเลในภาพรวมอาจจะดูไม่แรงมากแต่ถ้าเป็นที่ภูเก็ตครับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตประกาศเตือนเรือเล็กในทะเลภูเก็ตให้งดออกจากฝั่งนะครับและเรือที่มีความยาวไม่ถึงเจ็ดเมตรห้ามออกจากฝั่งไปยังทะเลเปิดด้วยครับประกาศนี้มีผล สี่ถึงแปด กรกฎาคมนะครับและขอให้ผู้ควบคุมเรือตรวจสอบความพร้อมเรื่องความปลอดภัยก่อนออกเรือทุกครั้งด้วยครับ กรมควบคุมโรคก็มีคำแนะนำป้องกันอันตรายจากช่วงมรสุมออกมาเช่นกันนะครับว่าให้คุณผู้ชมติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดและป้องกันตัวเองจากอันตรายที่อาจเกิดจากฝนตกหนักด้วยครับเช่นการรีบเข้าบ้านหลบฝนเมื่อฝนตกครับการตรวจสอบความแข็งแรงของบ้านเรือนกิ่งไม้ต้นไม้การระวังอันตรายจากอุปกรณ์ไฟฟ้ารวมถึงการหลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำเมื่อฝนตกและไม่เล่นน้ำตามชายหาดเพราะว่าอาจโดนทะเลดูดได้ครับ ปิดท้ายกับการเตือนอากาศปักแรกหรือช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนกรกฎาคมครับพบว่าฝนยังคงต่ำกว่าปกติกันเกือบทั่วหน้าอยู่เลยนะครับโดยเฉพาะในภาคกลางและภาคตะวันออกมีก็แต่จังหวัดตามขอบประเทศที่ฝนยังดีอยู่ในเกณฑ์สูงกว่าค่าปกติอยู่ครับตามที่เห็นนี่เลยครับภาคเหนือก็คือที่น่านแม่ฮ่องสอนอีสานก็คือเลยมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์มหาสารคามและภาคใต้ก็คือชุมพรและระนองนะครับจังหวัดที่ไม่มีชื่อก็หมายความว่าฝนของท่านจะต่ำกว่าปกติในช่วงปักแรกของเดือนนะครับวางแผนการใช้น้ำในช่วง สองถึงสาม อาทิตย์ข้างหน้านี้ให้ดีหากผ่านไปได้ตั้งแต่ครึ่งหลังกรกฎาคมครับฝนก็จะกลับมาตกได้ดีขึ้นแล้วครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับการขับเคลื่อนสังคมไทย โดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพราะ นี่คือ สามร้อยสิงศา Go Green สวัสดีครับ